สวัสดีครับ พบกันใน Fin Fin Talks คุยเรื่องเงินกันแบบฟินฟินนะครับ มาดูในส่วนถัดมานะครับ ก็คือด้านข้างเนาะด้านขวาที่มีลักษณะรูปกราฟนะครับ โอเคอ่ะตรงนี้นะครับ ตรงด้านขวาเนาะเดี๋ยวผมขยายให้ดูอ่ะโอเค มีอะไรบ้างนะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็คล้ายๆกันครับ ข้างบนตรงนี้จะเป็นบอกว่าบลจ.อะไรนะครับบลจ.อะไร ชื่อกองเหมือนเดิมนะครับ ชื่อเต็มภาษาไทย แล้วก็ เอ็น เอ วี ณ วันที่เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ เอ็น เอ วี วันที่เท่าไหร่นะครับ มูลค่า เอ็น เอ วี คือเท่าไหร่และลบหรือว่าบวกเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือลบไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสี่ยงระดับ หก นะครับ Maximum Drawdown เท่านี้เนาะ แล้วก็ไม่มีปันผลนะครับสำหรับกองนี้ มูลค่าของกองทุนรวมหรือว่าขนาดที่ มีเงินเม็ดเงินอยู่ในกองทุนรวมนี้ก็บอกเช่นกันนะครับ แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกราฟเนาะที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ การเหวี่ยงตัวของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ล่าสุดคือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มูลค่าตามนี้เนาะก็จะตรงกันกับตรงนี้นะครับ โอเค ในส่วนของกราฟนะครับ สามารถ จิ้มดูได้ด้วยนะครับว่าเอ่อ จะดูกราฟยาวแค่ไหนเนาะ วาย ที ดี สาม สาม เดือน หก เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ปีเนาะ default ก็จะเป็น หนึ่ง ปีนะครับ สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปี แล้วก็ สิบ ปีนะครับ อันนี้สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับข้างบนลืมพูดไปนะครับ ข้างบนที่เป็นรูปกระดิ่งก็จะเป็น เอ่อ เป็นการเตือนนะครับ หรือว่าเป็น price alert นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจิ้มเข้าไป เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูอีกทีเนาะ ตรงนี้ก็จะเอ่อ mark เป็นว่า favorite หรือว่าเป็นกองที่เราสนใจแล้วก็เราจะเข้ามาดูบ่อยๆ นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อกองเนาะ โอเค มาดูในหน้าจอจริงกันบ้างนะครับ หน้าจอจริงๆเป็นยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดไปนะครับ มันก็จะบอกว่าเอ่อ new price alert นะครับ ก็คือเราสามารถบอกได้ตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อราคา น้อยกว่า หรือว่ามากกว่าเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเราตั้งใจว่า เออ เราซื้อกองนี้มาแล้วใช่ไหมครับ สิบสี่จุดเก้า สมมุตินะครับ เราจะขายเมื่อราคามันวิ่งไปถึง เอ่อ ยี่สิบ บาท สมมุตินะครับ เราก็สามารถตั้งให้บอกว่า เออ ถ้าราคามันมากกว่า เอ่อ ยี่สิบ อย่างนี้นะครับ ยี่สิบ นะครับ เราก็สามารถตั้งได้เนาะ หรือว่าเราจะบอกว่า เฮ้ย บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่ก็ง่ายเนาะ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรากดตรงเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ มันจะวิ่ง มันจะวิ่งตามนะครับ ประมาณนี้เนาะ บวก บวกไปทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ย อ่า เดี๋ยวนะครับ ข้างล่างมันจะเปลี่ยนตามเห็นไหมครับ ตรง เอ่อ ตรงด้านใต้สี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นบวกทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกนะครับ ก็จะอย่างเงี้ยบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราตั้งใจว่าเราจะขายนะ เอ่อ เมื่อราคาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ตั้งไปเนาะ อ่า แล้วก็ ราคาของ เอ็น เอ วี ก็จะอยู่ที่ สิบห้าจุดหกหกหก เนาะ เราก็ตั้งไว้ แล้วก็พอมันถึงราคานี้มันก็จะแจ้งแจ้งเตือนเรา แล้วเราสามารถเข้ามาขายได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้คือ new เนาะ หรือว่าถ้าเรา อ่ะ เรากด กด reset ก็คือจะกลับไปที่ราคาตั้งต้นนะครับ ค่าตั้งต้นของมันนะครับ อ่ะ สมมุติผมตั้งไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็กดดันนะครับ มันก็จะบันทึกไว้นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ จะมีขึ้นมา มันจะเลื่อนมาตอนแรกเราขึ้น new เนาะ พอมาที่ manage มันก็จะมีบอกว่า เอ่อ เราเคยตั้งอะไรไว้นะครับ แล้วเราสามารถตั้งได้ด้วยนะว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะ cut loss อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าราคามันลบไป เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา อ่า เดี๋ยวผมรีเซ็ตก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันน้อยหรือว่าเท่ากับ สมมุติว่าเราตั้งที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามันลงมาต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แจ้งเตือนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ทั้งสองอันเนาะ ก็คือที่เราจะไป take profit อันนี้อันแรกก็คือจะเป็นตั้งเตือนว่าถ้ามันลดลงมานะครับ อันที่สองก็จะเป็น เอ่อ ถ้ามันขึ้นไปถึงราคานี้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนด้วยเช่นกันนะครับ ตรง เอ่อ รูปถังขยะตรงนี้นะครับ ก็สามารถลบได้นะครับ เห็นไหมครับ พอจิ้มเข้าไปตรงนี้เนาะ เอ่อ เห็นผมจิ้มไหมนะ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถ อุ้ย เราตั้งผิด เราลบ ลบทิ้งก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวใจกดไปปุ๊บ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน Favorite นะครับ ใน ที่เราอยากดู เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับว่า Favorite อยู่ตรงไหนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ จำชื่อไว้เนาะ ที ไอ เอส อี เอส จี ขีด เอ นะครับ โอเค สำหรับอันนี้คือหน้าจอนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างบ้างนะครับ ด้านล่าง อ่ะ ตรง ตรงกราฟสามารถเลื่อนดูได้นะครับว่า เอ่อ ณ ราคาของวันนั้นนั้นนะครับ มี มูลค่า เอ็น เอ วี เท่าไหร่ เห็นไหมครับ ข้างบน เอ็น เอ วี ก็จะวิ่งตามตามนิ้วเราด้วยนะครับ ตามที่เราเลื่อนไป นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับ เรากด วาย ที ดี เห็นไหมครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเนาะ วันที่หนึ่งมกราจนถึงวันปัจจุบันนะครับ กราฟวิ่งยังไง เห็นไหมครับ กราฟก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดู สิบ ปีบ้างนะครับ สิบ ปีนะครับ ก็จะได้หน้าตากราฟประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราดูกราฟกันแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนถัดไปด้านล่างกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ตรง return แล้วก็ risk นะครับ ทำไงให้เห็นหมดดี อ่ะโอเคนะครับ เอ่อตรงนี้นะครับเขาก็จะอธิบายเนาะ return and risk นะครับก็จะอธิบายว่าค่าเปอร์เซ็นต์ return แล้วก็เปอร์เซ็นต์ maximum drawdown นะครับ ในระยะเวลาต่างๆที่เราเลือกไว้นะครับเมื่อเทียบกับเอ่อไม่ใช่ที่เราเลือกไว้เมื่อเทียบกับระยะเวลาต่างๆเมื่อเทียบกับ เอ็น เอ วี ล่าสุดนะครับที่ผ่านมานะครับก็อ่ะมาดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ โอเค นะครับ ระยะเวลาเนาะก็ period ตรงนี้นะครับ วาย ที ดี ว่า หนึ่ง day หนึ่ง หนึ่ง week หนึ่ง week สอง week นะครับ หนึ่ง เอ็ม ประมาณนี้นะครับ total return นะครับ absolute return ตัว วาย ที ดี คือบวก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ หนึ่ง day เนี่ยติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ก็ไล่ๆตามนี้เลยเนาะ เอ่อ หนึ่ง เดือนบวกมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาดู maximum drawdown นะครับ maximum drawdown ถ้าเป็น วาย ที ดี เนี่ยอยู่ที่ มองเห็นไหมครับ อ่า ผมขยายให้ดูแล้วกันนะครับ maximum drawdown นะครับ ถ้าเป็น วาย ที ดี คืออยู่ที่ลบ สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีการติดลบสูงที่สุดคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ่อ หนึ่งปีแล้วกันนะครับ หนึ่งปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ บวกมาที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ maximum drawdown ที่ผ่านมา หนึ่ง ปีคือลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไม่ได้ลบนะ ถ้าเทียบ หนึ่ง ปีนะครับ ตอนนี้บวกอยู่นะครับ ความเสี่ยงอยู่ เอ่อ เอส ดี ก็คือ สิบหกจุดห้า หน่วยนะครับ ต้องบอกว่าหน่วยนะครับ เอส ดี เอส ดี คือค่าความผันผวนนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้ลึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้ดูประมาณนี้ก็พอนะครับ สำหรับในส่วนของ risk นะครับ หรือว่าความเสี่ยงนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ มาดูในส่วนถัดไปนะครับ ดู ในส่วนถัดไปนะครับ ตรงนี้ครับ น่าสนใจตรง Top Holding นะครับ Top Holding นะครับ Top Holding นะครับ ข้างๆ Top Holding นะครับ จะมีคำว่า Compare ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผม Capture ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นการกดเข้าไปแล้วจะดูว่าสัดส่วนในการถือหุ้นนะครับ ที่ในอดีตกับปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ ก็คือเทียบกันเดือนต่อเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าณเดือนธันวาสำหรับกองทุนนี้นะครับ ณเดือนธันวาของกองทุนนี้ ธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ มีการถือหุ้นอะไรบ้างที่เป็นตัว top ไฟว์ นะครับ หรือว่า ห้า ตัวแรกของกองทุนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการไปซื้อในหุ้น บี บี แอล นะครับ เก้าจุดหนึ่งสาม ใน KBank นะครับ เอส ซี บี นะครับ เห็นไหมครับ สาม ตัวนี้ลงทุนในกลุ่มแบงค์นะครับ อ่า ผมประมาณเนาะ ประมาณก็ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกลุ่มแบงค์นะครับ สาม ตัวแรกนะครับ แล้ว เอ่อ นอกจากนี้ก็จะมีในกลุ่ม เอ่อ ในของ ซี พี เอ็น เนาะ เซ็นทรัลพัฒนา ซึ่งเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็ลงทุนในมิ้นท์ด้วยนะครับ เป็นเครือโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารเนาะ ก็อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปด เอ้ย แปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า เอ่อ กองทุนนี้เนาะ เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยนะครับ แล้วก็มีการกระจายตัวแบบนี้นะครับ ถ้าดูกราฟนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ลงทุนในสัดส่วนแต่ละอันพอๆกัน ไม่ได้ ไม่ได้ลงหนักอันใดอันหนึ่ง แต่ถ้าเราไปดู sector เนี่ยจะเห็นว่า เอ่อ กลุ่มแบงก์จะค่อนข้างเยอะเนาะ ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็น อ่ะ ที่ผมบอกนะ กด compare เข้าไปปุ๊บนะครับ compare นะครับ ก็จะบอกว่าเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาคมนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้ Fund Fact Sheet อาจจะไม่ได้ เอ่อ อัปเดตมากนะครับ อัปเดตล่าสุดคือเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ อ่า โอเค นะครับ ให้ดูกันชัดๆดีกว่าเนาะ ในเดือนพฤศจิกากับธันวาเทียบกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีการเพิ่มน้ำหนักของ บี บี แอล มากขึ้นนะครับ จากเดิม เก้าจุดหนึ่งศูนย์ มาเป็น เก้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ ในขณะที่จะมีการลดน้ำหนักการลงทุนของ เอส ซี บี ลงนะครับ สังเกตไหมครับ เอส ซี บี ผมเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี ตรงนี้นะครับ ก็จะลดน้ำหนักลงนะครับ จาก เก้าจุดสองสาม นะครับ มาเหลือ แปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ เอ่อ จะมีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ สังเกตนะครับว่าปตท.หายไปนะครับ แต่ว่าเพิ่ม ซี พี เอ็น เข้ามาแทนนั่นเองนะครับ มีหายไปบางตัวนะครับ มิ้นก็จะมีการเพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าปตท.หายไปเลยไหม อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ แต่ว่าปตท.อาจจะมีการลดน้ำหนักการลงทุนลงไป ทำให้ไม่ได้ติดอยู่ในตัว top ไฟว์ นะครับ หรือว่า ห้า อันดับแรกนะครับ อาจจะไปอยู่ใน top สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดอาจจะต้องไปดูใน Fund Fact Sheet กันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้สำหรับการ compare เนาะ มาดูในส่วนข้างล่างบ้างนะครับ ตรง ตรง Dividend แล้วก็ Fund Info เนาะ Dividend นะครับ Dividend ตรงนี้ก็คือบอกว่ากองทุนนี้มีนโยบายการจ่ายปันผลหรือเปล่านะครับ นโยบายอันนี้ก็คือไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตรงนี้เนาะ ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับ Fund Information ตรงนี้นะครับ Fund Information บอกอะไรบ้างนะครับ บอก เอ็น เอ วี ตรงนี้นะครับ เอ็น เอ วี แต่เวลาเราซื้อหรือขายนะครับ เราจะไม่ได้ซื้อที่ราคานี้เนาะ เราจะซื้อที่ราคานี้ครับ เวลาซื้อและเวลาเราขายก็จะอันนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเอ่ออย่างที่บอกเนาะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีขึ้น ตัวราคาขายจะไม่ได้ขึ้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมการซื้ออยู่ที่ผมขยายหน่อยละกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ค่าธรรมเนียมการซื้อการซื้อนะครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ค่าธรรมเนียมการขายไม่คิดนะครับ แปลว่าทุกครั้งที่เราซื้อเราจะถูกหักเงินจากกองที่เราซื้อไป อย่างเช่นซื้อไป หนึ่งร้อย บาทเนี่ยนะครับ ก็จะซื้อจริงๆนะครับ แค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เนื่องจากว่าถูกหักค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนาะก็จะเป็น ราคา เอ้ย ค่าธรรมเนียมการซื้อนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือซัมเนาะ ก็คือทั้งหมดแล้วเนี่ยคิดเท่าไหร่นะครับ ค่าธรรมเนียมการขายเป็นศูนย์นะครับ ถ้ามีการสวิตช์เข้าหมายถึงว่าจากกองอื่นเนาะ มีการในกองบลจ.เดียวกันนะครับ ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ก็คิดเหมือนกับตอนซื้อนั่นแหละครับนะครับ ในขณะที่สวิตช์ออกนะครับ ไม่คิดค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ตรงนี้มีดอกจันด้วยนะครับ ดอกจันตรงนี้เล็กๆนะครับ ดอกจันเล็กๆ ก็ดูตรงนี้ครับ ก็คือบอกว่าตรงนี้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ เลยนะแปลว่าค่าธรรมเนียมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงคิดเอ่อเอ่อเปลี่ยนแปลงล่าสุดคือธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่ละตัวมีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับ Inception Date แปลว่ากองทุนนี้ถูกจัดตั้งเมื่อไหร่นะครับ ก็กองทุนนี้จัดตั้งมาปี สองพันสิบห้า เนาะ ความเสี่ยงอยู่ระดับ หก นะครับ การจัดระดับความเสี่ยงเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เขาจัดไว้อยู่ แปด ระดับเนาะ ก็อันนี้ก็เสี่ยงระดับ หก ก็เกือบสูงที่สุดนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการลงทุนในหุ้นนะครับ ก็ความเสี่ยงจะค่อนข้างสูงนะครับ โอเค แล้วก็มีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีค่าฟรีค่าธรรมเนียมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เนาะ ก็คือนอกจากการซื้อการขายแล้วเนี่ยก็จะมีค่าบริหารในระหว่างปีด้วยของกองทุนรวมนะครับ ตรงนี้เขาก็จะคิดนะครับ ซึ่งรวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับกองนี้นะครับ Initial Purchase ก็คือว่า ซื้อครั้งแรกเนี่ยต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ และซื้อครั้งถัดไปคิดเท่าไหร่นะครับ เออซื้อได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ แปลว่าทุกๆ ครั้งถ้าจะซื้อเนี่ย ขั้นต่ำเลยก็คือ หนึ่งพัน บาท ซื้อ หนึ่งร้อย ไม่ได้ ห้าร้อย ไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องซื้อ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ และถ้าเราขายเงินจะเข้าภายในกี่วันนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้า วันเนาะ settlement settlement period นะครับ ก็คือ ห้า วัน ห้า วันทำการด้วยนะครับ แปลว่าถ้าติดเสาร์อาทิตย์ไม่นับนะเออถ้าเราสมมุติว่าเราขายวันพุธเนาะ ก็จะต้องนับไปอีก ห้า วันทำการนั่นเอง ก็เอ่อ ก็เป็นพุธหน้า <laughs> ประมาณนี้นะครับเอ่อ sum เปอร์เซ็นต์ top five ของ Thai Stock เอ่ออยู่ที่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ top five อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเนื่องจากว่ากองทุนอันเนี้ยนะครับ ลงในหุ้นไทยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และเป็นการบริหารแบบไหนแบบ Active หรือว่าแบบ Passive เนาะ ถ้า Passive ก็คือเป็นการล้อไปกับดัชนีนั่นเองนะครับ อันนี้แปลว่าพยายามเอาชนะ ดัชนีหรือว่าตัว Benchmark ให้ได้นะครับ Master Fund ไม่มีนะครับ Master Fund ถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนใน กองทุนมีการเอาไปลงทุนในต่างประเทศ ก็จะมีชื่อ Master Fund ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มให้ดูสักอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ Investment Region อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ อยู่ในไทยนะครับ ประเทศไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการป้องกันค่าเงินหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มีเนาะ แล้วก็ตรงนี้สามารถกดเข้าไปดู Fund Fact Sheet ได้เลยนะครับ อืม ก็เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ สามารถกดเข้าไปดู Fund Fact Sheet ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ จำชื่อกองกันได้ไหมครับว่าเรากำลังพูดถึงกองอะไรกันอยู่ อ่า นี่นะครับ ที ไอ เอส อี เอส จี ขีด เอ นะ T S T I S E S G ขีด A นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถ กดไปดูตรงนี้ได้นะครับ Fund Fact Sheet กดเข้าไปมันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ โอเค กลับไปที่หน้า Fin ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเราสามารถ จิ้มได้เนาะตรง เอ็น เอ วี Return นะครับ เรากด Return กด Asset นะครับ ว่าลงทุนอะไรบ้าง Dividend มีไหมนะครับ แล้วก็ Info มีอะไรบ้าง อ่ะ ผมลองกดกองที่มีการปันผลให้ดูนะครับ ที เอส ที ไอ เอส อี เอส จี ขีด D นะครับ จะเป็นเมื่อกี้ขีด A เนาะ ขีด A จะไม่มีเงินปันผลนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขีด D ก็จะมีเงินปันผลด้วยนะครับ อ่ะ ลองไปดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกเลยว่า เอ่อ กองนี้เคยปันผลมาแล้ว สี่ ครั้งนะครับ รวมแล้วเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เคยปันผลมาแล้ว สี่ ครั้งนะครับ สี่ ครั้งรวมไปแล้ว สองจุดหกห้า บาทต่อหน่วยนะครับ ถ้าเรามีกี่หน่วยก็คูณไปนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ดี date ก็คือ เอ่อ วันที่ขึ้นเครื่องหมาย แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครซื้อหลังจากนี้นะครับ หรือว่าซื้อตั้งแต่วันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี จะไม่ได้รับปันผลนะครับ ต้องไปได้รับผลผลปีหน้า เอ่อ เอ็กซ์ ดี เคยอธิบายไว้ในคลิปอื่นนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ แล้วก็ลองไปกดดูนะครับ ก็ไล่ตามนี้เลยนะครับ วันที่ต่างๆนะครับ มูลค่าเท่าไหร่นะครับ และวันที่จ่ายคือวันไหนนะครับ ขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็คือจะปิดแล้วก็จะคำนวณนะครับว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปจ่ายจริงวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จ่ายมาแล้ว สี่ ครั้งนะครับ ครั้งนี้จ่าย หนึ่ง บาทนะครับ ก็รวมแล้วทั้งหมดทุกครั้งก็จะเป็น สองจุดหกห้า บาทต่อหน่วยนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ นี่สำหรับกองที่มีปันผลเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับที่ติดไว้อีกอันนึงนะครับ ที่ติดไว้อีกอันนึงก็คือกองต่างประเทศเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้นะครับ ลองไปดูกองต่างประเทศบ้างนะครับ ผมลองจิ้มสักตัวแล้วกันนะครับ เอส ซี บี จี เอส ซี นะครับ จะให้ดูตรงนี้เฉยๆครับ จะให้ดูตรงที่บอกว่า Master Fund คืออะไร คือ คือกองไหนนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าเป็นกองนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Master Fund โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ อยากให้ดูนะครับนี่ครับ Master Fund อันนี้นะ อุ้ย นะครับ Master Fund นะครับ Master Fund ก็จะเป็น Janus นะครับ ลงทุนแบบไหน Region เมื่อกี้สักเมื่อ เมื่อที่ดูเมื่อกี้เนาะ ก็ชื่อ เอ่อ Thailand เนาะ แต่อันนี้จะเป็น global ละ เป็นทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีการป้องกันค่าเงินด้วยนะครับ มีการ hedging ค่าเงินประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลงกองต่างประเทศนะครับ จะมี Master Fund ประมาณนี้ถ้าลงในไทยก็ไม่มี Master Fund นะครับ เนื่องจากว่ากองทุนรวมลงเองนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าถ้าลงทุน เอ่อ ถ้าลงทุนต่างประเทศเนี่ยจะต้องมี Master Fund เสมอไปนะครับ ถ้ากองทุนเขาเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศด้วยตัวเองนะครับ ก็จะมี เอ่อ ก็จะไม่มี Master Fund เนาะ แต่ว่า เอ่อ เขาจะมีการแจ้งไว้ใน เอ่อ Fund Fact Sheet หรือว่านโยบายการลงทุนนั่นเองนะครับโอเค อันนี้คือหน้าจอเนาะ หน้าจอการดูคร่าวๆของตัวแอป Fin นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอ่อพอเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่อไปในในคลิปหน้านะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ในคลิปหน้าด้วยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับ Fin Fin Talks คุยเรื่องเงินกันแบบฟินๆแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ